สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยพบกับช่องเด็ก kid party วันนี้ เราจะมา เรียนวิชาพละศึกษา มาผ่านวิชาสุขการศึกษา วันนี้พละศึกษา มาเดี๋ยวเรามาดูที่เราได้เรียนรู้กันก่อนดีกว่า เดี๋ยวขอวางบอลก่อน ที่พวกเราได้เรียนรู้นั้นก็คือ ข้อหนึ่ง ใช้อุปกรณ์ ร่างกายแบบเคลื่อนที่และไม่เคลื่อนที่ นะคะ เรามาลองดูเรื่อง การ ใช้อุปกรณ์แบบไม่เคลื่อนที่กันก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะเตรียมเชือกกระโดดมาให้ด้วย แต่นี้เราควร ทำตัวนิ่งๆก่อนให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ว่าเป็นการใช้อุปกรณ์แบบไม่เคลื่อนที่ นะ โอเคดู ทายใช่ไหมว่าเมื่อกี้เป็นแบบเคลื่อนที่หรือไม่เคลื่อนที่อ่ะให้เพื่อนๆทาย นี่นิ่งนะเพื่อนๆใช่แล้วนี่นิ่ง อ่ะต่อไปเรามาดูการใช้อุปกรณ์แบบ เคลื่อนที่กัน อันนี้แบบเคลื่อนที่นะ ส่วนบอลนี้เป็นบอลของเด็กคิดเลย เราจะมาเรียนเตะบอลกันเดี๋ยวเรามา ลองเตะตรงนี้ก่อน นะ เดี๋ยวรอดูอีกนะ เราต้องเก็บ ระวัง โอเคเดี๋ยวไม่ปิดก่อน ลองดูนะ ว้าว อ่ะ โอเค เพื่อนๆรู้วิธีการเตะบอลเลยนะต่อไปมาลองโยนบอลกันบ้าง มันเป็นการโยน ที่ให้ เวลาที่เราแบบ โยนออกไปไกลให้คนอื่นรับ นะ เรามาดูอีกทีหนึ่ง นี่เป็นการโยนบอล นะเพื่อนๆการโยนบอลมันรู้สึก ทำได้แบบให้เป็นใช้อุปกรณ์แบบเคลื่อนที่นะสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมก กดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับครับสวัสดีทุกคนเลยพบกับช่องเด็ก kid party คลิปที่สองของวิชาพละศึกษา มาวันนี้เรามาสอนเรื่องการกระโดดเชือกนะครับ มากระโดดกันต่อเลย เราจะต้องกระโดดให้เชือกเหวี่ยงไปจากหน้าศีรษะ แล้วก็กระโดดอีกครั้งให้มันผ่านกับตัวเท้าเรานะ ถ้าเราทำไม่ได้ก็ฝึกบ่อยๆแต่ถ้าใครไม่มีการฝึกกระโดดเชือกก็คือต้องฝึกมาหลายครั้งนะ เราไปดูสิ่งที่ได้เรียนรู้ของการกระโดดเชือกกันก่อนนะคะ ข้อหนึ่งกระโดดเชือกตามเด็กคิดสอนมาอย่างดีและฟัง ข้อสามสามารถฟังที่กระโดดเชือกครูสอนได้นะครับ เราจะเข้าสู่การเรียนรู้กันเลย นี้เรียนออนไลน์นะครับ มากระโดดเชือกกันต่อ รอแป๊บนึง ทำไม่ได้เลย อันนี้คือทักษะการฝึกนะครับ หรือว่าถ้าใครกระโดดได้หลายรอบคือเก่งสุดยอดแล้วนะ แต่ถ้าใครยังกระโดดไม่ได้ ก็คือยังไม่เป็น มาเดี๋ยวเดี๋ยวคิดขอให้ดูก่อนนะ เอาเชือกไว้หลัง ให้ตรง ตามเป้าหมายเด็กคิดแต่ถ้าไม่ตรง ก็คือกระโดดพลาดนะ เราต้องกระโดดห่างจากสิ่งอะไรที่มันมาอยู่รอบตัวเราก่อนเพราะว่าเวลาเราไปโดนของนั้นของหน้าอกแล้วทำให้ตัวเราเนี่ยกระโดดเชือกแบบไม่คล่องแคล่วนะ เดี๋ยวเพราะว่าเด็กคิดไม่มีอะไรอยู่หน้าแล้วแต่มีอะไรอยู่หลัง เดี๋ยวเราก็คือจะต้องไปกระโดดตรงนี้ใช่ไหม โอเคแต่ถ้าเราไว้ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้มันมีรูแคบใช่ไหม ก็คือกระโดดไม่ได้สิเพราะฉะนั้นเราต้องมาถ่ายตรงนี้ แล้วก็กระโดดตรงนี้ อันนี้ มันง่ายนะทุกคนทุกคนก็หาที่กว้างๆนะสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่คลิปที่สามของเอิร์ธปาร์ตี้นะคะผมเตรียมอุปกร นรับวิชาพละศึกษา ไปเรียบร้อยวันนี้เป็นการเตะบอล โยนบอลอะไรเดีย เรามาเริ่มอะไรก่อนดี ข้อหนึ่งบอลข้อสองโยนบอลข้อสาม กระโดดเชือกนี้เลย เราเอาอะไรก่อนดีครับ โยนบอลเดี๋ยวผมเอาเชือกออกก่อน นะ เราจะได้ไม่งง มา โอเค เรามาลองโยนฝึกการโยนบอลก่อน อ่ะ โยนต่อ คนใครโยนบอลได้สูงนะ แล้วก็ รับเหวี่ยงกลับมา อ่ะเพื่อนๆ หรือโยนให้มันไกลไปเลย หรือว่าเพื่อนๆอาจจะโยนให้มันน้อยลงเผื่อ แบบว่ามันโยนไปบ้านบ้านคนอื่น มา แล้วก็โยนกลับมาใช่ไหมเพื่อนๆโอเคโยนกลับมาเลย แล้วก็โยนไปต่อ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะรับไม่ได้เพราะเราโยน ใช้พลังมากไป นะครับ มาลองต่อเผื่อเพื่อนๆจะรับได้มะเดี๋ยวเรามาลองต่อใช่ไหมใช่ โยนลองต่อ โยนมาเลย โยนต่อ โยนมาเลย โยนต่อนะ แล้วก็โยนต่อ เดี๋ยวผมเทไปเลยแล้วกันนะเผื่อเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆเมื่อยมือ โยน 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 เด็กที่รับได้กี่ครั้งแล้วเจ็ด ได้สี่ครั้งหรือห้าครั้ง เราควรจะนับไปด้วยนะอ่ะ หนึ่ง สอง สาม ห้า สี่ ห้าอ่ะหลังจากโยนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาฝึกทักษะการเตะกันก่อนฝึกทักษะการเตะ นะเพื่อนๆ อ่ะ เราเตะไปได้ไกลฉีดรอบแล้ว โอเค เรามาลองโยนอีกครั้งหนึ่งเผื่อเราจะคล่องแคล่วกันแล้ว เราต้องดูด้วยนะเผื่อบอลเราโดนหน้าเมื่อกี้แต่คิดโดนหน้าตั้งเลย แต่ไม่เจ็บเท่าไรหรอกเห็นไหมโดนหน้าตั้ง แค่ต้องมองบอลให้ให้ให้ตามันมองบอลอย่างคล่องแคล่วนะ โอเค สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยพบกับช่องเด็กคิดปาร์ตี้วันนี้เด็กคิดปาร์ตี้ อยู่ในคลิปที่สี่ เด็กคิดปาร์ตี้จะมาสอนเรื่องการเริ่มกระโดดเชือกกัน ถอยหลังก่อน และกระโดดให้มันมาถึงตรงนี้นะแล้วก็เริ่มกระโดด ให้กระโดดให้มาถึงตรงนี้แล้วกระโดดเลย นะเดี๋ยวเด็กคิดทำให้ดูก่อน โอเคเราลองมาปาตรงนี้บ้าง โอเค เก่งมากเพื่อนๆของเด็กคิด ครั้งหนึ่ง นี่มันง่ายหน่อยนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้กระโดดตัว ง่ายมากเพื่อนๆ ง่ายสุด เราฝึกไปได้กี่นาทีหรือชั่วโมง เอกประมาณ จะได้คล่อง เพื่อนๆเมื่อยมือแล้วใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นการออกกำลังกาย
Come back, be with me. I just wanna behold you.
โอเคสำหรับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกด subscribe
Time to say goodbye. You
ด้วยนะ คะบ๊ายบายสวัสดีครับ
do you love again?
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลย
Missing you, I'm missing you.
พบกับช่องเด็กคิดปาร์ตี้วันนี้เด็ก คิดจะมา
Come to me again.
เดี๋ยวทายยากก่อนว่าวันนี้จะมา อะไร
Come on, baby, let it go.
มันเป็นความลับนะให้เพื่อนๆทาย
Let me find again. Love is you, real love.
กระโดดตบใช่ไหม ใช่ ไม่ใช่ <laughs> ล้อเล่นนะ มากระโดดตบกันอีก วันนี้เป็นการฝึกกระโดดตบนะ เด็กที่จะมาฝึกการกระโดดตบเพื่อให้เพื่อนๆได้คล่องแคล่วกัน มันง่ายมากกระโดดตบ นะเพื่อนๆเรามากระโดดตบกัน
Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You
หมดแรงในการละเพื่อนๆแต่การกระโดดตบแล้ว เดี๋ยวเรา ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ